ชาดิดาชาดิดาดิดาดิดาชาดิดาดิดาดิดาชาดิดาดิดาดิดาชา ชาดิดาชาดิดาดิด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 า ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel
สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับโมช่องโมมากิน Channel นะคะ ตอนนี้โมก็อยู่ที่ตลาดหน้าศาลจังหวัดชลบุรีค่ะ วันนี้จะมาถ่ายร้านที่ลูกค้าเยอะนะคะ คนล้อมไว้เต็มร้านเลยนะคะนี่คือร้านข้าวต้มปลาราชาค่ะ วันนี้ไม่ได้เอาไมค์มานะคะ เสียงอาจจะเบาไปนิดนึงนะคะ ข้าวต้มปลาห้าสิบนะคะ รวมมิตรหกสิบพิเศษเจ็ดสิบเกาเหลา เจ็ดสิบนะคะ พิเศษหนึ่งร้อยนะคะ
ข้าวต้มปลาหนังข้าวต้มปลาไข่กุ้ง
อ่า มีหลากหลายเลยค่ะทุกคนค่ะ ไปดูกัน
เกาเหลาข้าวหกถุง ปลาเหลาข้าวหกอะไรเนี่ยเนี่ย เกาเหลาหนึ่งข้าวหกถุง เอาพูดรวมทีเดียว
ที่เห็นนะคะก็จะมีปลาค่ะ มีปลาหมึก มีกุ้ง มีหอยนางรมนะคะ แล้วก็มีปลา มีไข่ปลาจ้ะ หนังปลาก็มีเหรอ อ่า มีหนังปลาด้วยนะคะ
ปลาหนังปลาไข่ปลาไข่กุ้ง
อืม เริ่มต้นที่ห้าสิบบาทนะคะ
ได้จ้าสั่งเลยจ้า
เขาก็จะไปจดคิวอยู่ทางด้านข้างนะคะ อันนี้คือ ถ้าเราจะสั่งอะไรก็มาสั่งได้เลยนะคะ ที่ตรงนี้นะคะ
ได้แล้วค่ะนี่ค่ะห้าสิบบาทค่ะ
นี่ค่ะ เป็นเขาเรียกว่าไงอ่ะข้าวต้มที่แบบอยู่ในกระทะทองเหลืองใหญ่ๆนะคะ อ่า มีแบบที่ให้นั่งทานด้วยนะคะ อยู่ทางด้านหลังแล้วก็สั่งใส่กล่องได้ค่ะ นี่เขาก็จะแบบนำข้าวค่ะ ไปใส่ถุงนะคะ ก็คือว่าไม่เอาน้ำเอาข้าวอย่างเดียวตอนนี้ค่ะ เออ เหมือนซาวข้าวอะไรอย่างเงี้ย อ่า แล้วค่อยใส่น้ำทีหลังนะคะ รู้สึกว่าน้ำซุปจะเป็นคนละน้ำซุปกับที่ใส่ข้าวไปนะคะ
สั่งเลยค่ะ
เออก็หวยสาม
ค่ะ เป็นข้าวต้มนะคะ
นี่ค่ะ
โอเคค่ะ
ว้าว
รอแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวทำอ่ะฮะ
แล้วทางด้านหลังก็จะเป็น
ได้ค่ะ
ประมาณ เออ เป็นน้ำซุปเนาะ แล้วก็มีปลา
เดี๋ยวทำเกาเหลาหัวกระเพาะไข่นะถุงหนึ่งแล้วเสร็จ
นะคะ นะคะ นี่ค่ะ
ข้าวหกถุงข้าวต้ม
เราไปดูกันนะคะว่าวัตถุดิบมีอะไรบ้างนะคะ นี่
ปลาสอง
อันนี้เป็นหัวปลา
อ๋อ นี่หัวปลานะคะขอบคุณค่ะ
ปลาสองปลาไข่หนึ่ง หมึกหนึ่งกุ้งหอยหูจำได้ไหมเนี่ย
แล้วก็ อันนี้เป็นไข่ปลา
คนละ
ปลา
นะจ๊ะ
อย่างเลย
สองปลาไข่หมึกอย่างเดียวกุ้งหอย
ปลาสองปลาไข่หนึ่ง
ไข่ปลา
ปลาหมึกกุ้งหนึ่ง
แล้วก็อันนี้เป็นหนังปลาจ้ะ
หมึกหนึ่งกุ้งหอยหนึ่ง
หนึ่ง
อ่าถ้าไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากัน
เอออันนี้หอยนางรมจ้า แล้วก็อันนี้จะเป็นกุ้งนะคะ ปลาหมึกนะคะ
เกาเหลาหัวกระเพาะไข่ยังอยู่ไหมคะเกาเหลาหัว
แล้วก็อันนี้เป็นเนื้อปลาจ้ะ
ปลาเป็นอะไรคะ
อ่า
จบนะจ้า
ใช่ นี่ค่ะ
ต้องต่อด้วยอะไรเนี่ยเนี่ย ปลาสอง หมึกหนึ่ง
อืม
ปลาสองหมึกหนึ่ง
ปลาหมึกกุ้งหนึ่ง
อ่าปลาไข่หนึ่งกุ้งหอยหนึ่ง
เราดูกันเลยจ้ะ เขาก็จะนำไปใส่ถุงนะคะว่าใครเอาอะไรบ้าง
ปลาสองหมึกหนึ่ง หมึก
ไข่ปลานี่ไข่ปลาอะไรจ๊ะ
ไข่ปลาอินทรีค่ะ
อ๋อ ไข่ปลาอินทรี ชิ้นเบ้อเร่อ
อ่า
แล้วก็
เลยนะคะ ชิ้นใหญ่มาก
กุ้งหนึ่งเดียว ใช่ไหมมีกุ้งไหม เออปลาหมึกกุ้ง มีกุ้งอย่างเดียวไหม ปลาหมึกกุ้งกุ้งหอย
กุ้งอย่างเดียวไม่มี
กุ้งอย่างเดียวไม่มี ปลาหมึกกุ้งนะ
อ่า
ปลาหมึกกุ้งกุ้งหอย
มีแต่หมึกอย่างเดียว
อย่างเดียวไปแล้ว
อันนี้อะไร ปลา
ค่ะ เขาก็ขายกันเห็นขายอยู่สามคน
ปลาหนึ่ง
ปลาสองไปละปลาสอง
นะคะ นี่ค่ะ เขาก็ช่วยกันนะคะ
ปลาหมึกกุ้ง แล้วก็กุ้งหอยนางรม
ปลาหมึกกุ้ง
กุ้งชิ้น
กุ้งหอย
กุ้ง
ใหญ่มาก
กี่ถุง
กับหอยใช่กุ้งกับหอย
เลยอ่ะพวกปลามงปลาหมึกนี่ชิ้นใหญ่มากเลยนะคะ คือแบบ
ปลาไข่หนึ่งไปยัง
สมราคาเลยค่ะทุกคนค่ะ
หมึกอันนี้หมึกอย่างเดียว
ใช้ของสดๆนะคะ
หมึกอย่างเดียวกุ้งกับกุ้งกับหอย
ปลาหมึกกุ้ง
กุ้งหอยไหมยัง
กำลัง
นี่หอย
โอเค
อ่า หอยคือเขานำไปลวกนะคะ
ขาดปลาไข่กับ กุ้งกับหอย
อ่า
มีใช้หอยตัวใหญ่
หอยตัวใหญ่นะคะ เนื้อ
ปลาไข่ ปลาไข่
เนื้อปลาอะไรอะจ๊ะ
ปลาช่อนกับช่อนทะเล
เท่านี้คะ
หนังอะค่ะ
อ๋อ เป็นปลาช่อนทะเลนะคะ โอ้ แล้วก็เป็นหนัง
อ่ะเอาน้ำ
อ่า
ปลาไข่
น้ำเกาเหลามาก่อนเลย
มากทุกคน นี่ค่ะ
เอาแบงค์พันนี่แบงค์ย่อยด้วย
ปลาหมึกชิ้นใหญ่มากทุกคนค่ะ
ห้าสิบบาท
ดูกุ้งค่ะ
มีไหมไม่มี
แบบใหญ่มากทุกคน
ห้าสิบบาทเก้าร้อยห้าสิบแป๊บนึงนะวางก่อนหนึ่ง
หอยก็ใหญ่ค่ะ
ครบยัง
นะคะ
ข้าวต้มปลาสอง
แล้วก็
อ่า
ปลาเหลาปลากุ้ง
หนังปลาค่ะ มีหนังปลาด้วยนะ แล้วก็ไข่ปลาค่ะ
เจ็ด
ไข่ปลาจะเป็นไข่ปลา
ยังไม่รู้
ต้มปลาสองกะเหลาเหลา
อินทรีนะคะ
แปด เก้า เก้าร้อยห้าสิบ
บริเวณข้างหลังนะคะ เป็นที่นั่งทาน อันนี้ใส่ชามนะคะ
สาม ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอเคขอบคุณค่ะ
เป็นข้าวต้มปลาสองถ้วยค่ะ
ปลาหมึกกุ้งของคุณตาย
ปลาหมึกกุ้งหกสิบค่ะ
ของมันเหลือน้อยแล้วไม่สวยแล้ว
อ๋อเหลือน้อยแล้วเหรอคะ
เดี๋ยวต้องรอเด็กไปเติมมาไม่ใช่มันยังไม่ได้เติมอะค่ะ
ปลาไข่ถุงหนึ่งอยู่ไหมคะปลาไข่
อ๋อ ขายกี่โมงถึงกี่โมงอะจ๊ะ
ห้าโมงถึงห้าทุ่ม
ห้าโมงเย็นถึงห้าทุ่ม
เอ้ ห้าทุ่มห้าโมงครึ่งถึงห้าทุ่ม
ห้าโมงครึ่งถึงห้าทุ่มนะคะ โอเคค่ะ
เอ้ย ชอบอะไรเนี่ยชามเนี่ยไปไหนละ
อ่า
ปลาสอง
อ่า
เออเร็วๆเข้าแล้วอะไรเกาเหลาอะไร
ปลากุ้ง
อืม
อ่า ปลากุ้ง ปลากุ้ง กุ้งนะคะ ตลก อ่า ใส่แล้วจ้า โอ้ยอันนั้นอะไรจ๊ะเกาเหลาเหรอหรืออะไรอ๋อ
ค่ะ เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาท อืม น่าทานมากค่ะทุกคนค่ะโน่นเดี๋ยวเราไปดูปลาทางด้านโน้นกันนะ
สั่งแล้วใช่ไหมคะ
อ่า
อะไรต่อแล้วนะ
เอาปลาเหลารวม
นี่ค่ะ อันนี้เป็นหม้อน้ำซุปของทางร้านนะคะ นี่แหละค่ะ หม้อนี้คือหม้อแห่งความอร่อยนะคะ
แปด
นี่ เขาก็มาลวกปลาทางด้านนี้นะจ๊ะใส่ไปเลยจ้า
ได้นะข้าวแปดถุงเกาเหลาหัวธรรมดาหนึ่งข้าวแปดถุงมีไม่ผัก
อ่า
เออเออเออไม่ผักสองถุงอ่ะ เด็กหนึ่งไม่ผักหนึ่ง
ลวกอีกจ้ะ อ่า อันนี้คือน้ำซุปนะคะ อันนี้เป็นบริเวณที่นั่งนะคะทุกคน
ตอนสามสิบ
นี่ข้างหลังนะคะ นั่งได้เลย บรรยากาศลมพัดเย็นๆค่ะ อืม
ข้าวหกถุงไม่ผักหนึ่งเด็กหนึ่ง
ขายอะไร นี่ค่ะ อันนี้หอย นี่ หอยก็นำไปลวกนะคะ หอยนะคะ
ข้าวแปดถุง
กุ้ง กุ้ง โอ้โห
ห้าหกเจ็ด
ขออนุญาตดูหน่อยนะจ๊ะแม่ขอบคุณค่ะ
เด็กหนึ่งห้า แปดแปดถุง
น่าทานมากทุกคนค่ะ น้ำซุปจ้ะ
เกาเหลารวมถุงหนึ่งค่ะ
อ่า
จากร้อยหนึ่งแล้วค่ะ ก็เอาข้าวต้มปลาไข่
เก้าแปด
ปลาไข่
ลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะคะทุกคน
ค่ะปลาไข่หัวปลาไข่
ปลาหมึกจ้ะปลาหมึก อืมเขากำลังหยิบปลาหมึกนะคะ
ได้ค่ะ ค่ะ
ลวกปลาหมึกจ้ะ
เก้าแปดถุงเก้าแปดถุงนะ
อ่า
ไม่ผักหนึ่งของเด็กหนึ่ง
ข้าว
แค่นี้โต๊ะหนึ่งสาม
โต๊ะหนึ่งสามเกาเหลารวม
เงินอย่าไปเติมปลาด้วยเร็ว
แม็กกี้สั่งเลยไหมอ่ะ เอาข้าวต้ม เขาเอากุ้ง กุ้งบวก ฮะ อ๋อทานนี่ใช่ไหมทานนี่ได้ค่ะ
ทานนี่เหรอได้เลย
ได้ค่ะ อ่า เดี๋ยวดูอีกสักครู่หนึ่งทานนี่เดี๋ยวไปสั่งได้เลยค่ะแม็ก
ไปกลับบ้านทานนี่ ค่ะไปนั่งที่โต๊ะเลยจ้ะ
อันนี้นั่งโต๊ะก่อนนะคะ เดี๋ยวสั่งที่โต๊ะค่ะ
อ๋อเดี๋ยวสั่งที่โต๊ะนะคะ
เงินเติมปลาหน่อย
อ่า
เจ๊เลยค่ะ
แม่ขายมากี่ปีแล้ววะจ๊ะ
สามสิบกว่าปีแล้วจ้ะ
สามสิบกว่าปีแล้ว
เดี๋ยว
หอย
นะคะเดี๋ยวเขาจะไปเติมมาให้ใหม่
หอยตัวเบ้อเร่อเลยอะทุกคน
หอย
คือแบบอลังการงานสร้างมากเลยค่ะมาที่ชลบุรีนี่คือแบบ
ค่ะร้อยหนึ่งค่ะแล้วอะไรคะ อย่างเดียวนะคะจ้ะคนต่อไปค่ะ
ของทะเลแน่นๆจุกๆเลยค่ะทุกคนค่ะ
หืม
หอยจ้ะ
ไอเนี่ยพิเศษนะ
กุ้งกับหอยนะคะ
เนี่ยพิเศษ
ค่ะโอเคค่ะ
พิเศษปล่อยจุไปเลย
โอ้ปลามาแล้วปลามาแล้ว
อันนี้อะไรจ๊ะ
สวยมาก
พิเศษนะโอเคค่ะ
ปลาแบบ สวยมาก
แล้วก็ธรรมดาสาม อ๋อเดี๋ยวรอบนึงพอดีอะค่ะไม่เป็นไรค่ะมันมันกำลังทำ
เนี่ยเดี๋ยวสิ อืมไปเลย
อันนี้อะไรอะแม่
เรื่อยๆไง ไม่ไม่นานเท่าไหร่
หอยละอะไรคะ
เนี่ย
ปลาจ้ะ
อ๋อ
ค่ะ
แล้วก็อีกสามถุงอะไรเร็วๆ
ปลาหนึ่ง ปลาหมึกเอ้ยไม่ใช่ปลาหนึ่งกุ้งกับหมึกหนึ่งที่ใส่เครื่องหมดนะนะ
นี่คือที่ลวกแล้วนะคะ จ้ะ
ปลาหนึ่งกุ้งกับหมึกหนึ่ง
อืมแล้วอะไรอีก
นี่ที่ไม่ไผ่อย่างเดียวอะไรจ๊ะ
ไม่ผักอะไรเร็ว
ปลาไข่ไม่ผักแล้วก็กุ้งเด็ก
อืมโอเค
อ่า ไข่ไม่ผักกุ้งเด็ก
เฮ้ย
อันนี้อะไรวะ
ปลาไข่
ปลาไข่ไม่ผักแล้วก็กุ้งเด็ก
อ่า
แสดงว่าอันนี้โอ้โห บอกช้าไปสองนาที
<laughs>
อันนี้อะไรวะ
อ่า อะไรนะ
กุ้งกับหมึก
ใช่
เซตนี้มีเกาเหลาหัวธรรมดาด้วย
มีไข่จ้ะทุกคน วันนี้โมสั่งรวมเลยนะ
ปลาไข่สอง
นี่ค่ะ
ค่ะ
กุ้งเด็ก อ่า โอ้
ครบ
อันนี้อะไรจ๊ะ
ครบ อ่า
ปลาไข่
น้ำซุปจ้ะ
กุ้งเด็กเอ้ยไม่ใช่อะไรนะปลาไข่ไม่ผักโอเคจ้ะ
เทนเติมข้าวเติมน้ำหน่อย
อันนี้อะไรจ๊ะ
อืม เติมข้าวเติมน้ำนะจ๊ะ
กุ้งเด็กโอเค ขาดเกาเหลาหัวธรรมดา อันนี้น้ำ
ยังไม่ได้ใส่ป้ามีเกาเหลาหัวธรรมดาด้วย
อืมตักน้ำก่อน
อยู่ในชุดเนี้ย
ปลาน้ำปลาหอยก่อนเลยถุงนึงก่อนอันนี้น้ำธรรมดาใช่ไหม
จ้ะ
ปลาหอยจ่ายตังค์แล้วธรรมดาถุงนึงพิเศษพิเศษพิเศษ นั่นก่อนนะคะ ปลาหอยสามปลาหนึ่งอยู่ไหมจ๊ะ
เติมข้าวเติมน้ำ แล้วก็ไปเติมหมึกมาใหม่เลยจะได้สวยๆ
ของตัวเองอะไรคะรายการไหน โอเคปลาหอยสามปลาหนึ่ง
เฮ้ย ก็ ไม่พิเศษปล่อยจุกให้เขาแบบเมื่อกี้
แปด
ไปแล้ว
แปด
มาแล้วใช่ไหม
ห้าสองร้อยสามสิบ
เติมข้าวจ้ะทุกคนค่ะ
ค่ะเกาเหลาหัวธรรมดาป้า
อ่า
ใช่
อยู่ในชุดนี้ใช่ไหม
จ้ะอันนี้สองร้อยสามสิบ
ข้าวน้ำนะจ๊ะ
น้ำข้าวต้มครบยัง
นะคะ
ยาว ตรงนี้แหละแบบ
สองร้อยสามสิบสอง
วัตถุดิบเขามีเยอะมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ
เติมหมึกมาเลย
นะคะ ใครยังไม่สั่ง
สั่งหมดแล้วใช่ไหมคะมีใครยังไม่สั่งบ้างไหมคะ
เกาเหลาหัวนี่เอาธรรมดาหรือพิเศษ
อ่าสั่งได้เลยค่ะ ธรรมดา
หัว
ปลาไข่หนึ่งค่ะ
อืมไข่ก็ขายดีนะทุกคน
ปลากุ้ง หนึ่งแล้วก็ หนังหอย
ที่นี่หมึกก็หั่นชิ้นใหญ่ๆเนี่ย
หนังหอยไข่อีกหนึ่งโอเคค่ะสามถุงนะ
ชิ้นใหญ่มากค่ะแม่หนูสังเกตเห็นแบบโอ้โห
โอเคค่ะเรียบร้อย
กุ้งก็ตัวใหญ่ปลาหมึกก็หั่นชิ้นใหญ่
ใช้ของใหญ่
ได้ค่ะ
โอ้ชิ้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ
เล็กๆมันไม่น่ากิน
อ๋อใช่ค่ะแม่
ธรรมดา ก็ตรงนี้ให้หน่อย
ของท่านชุดไหนนะคะ
กุ้งกุ้ง
ผู้บอกถุงเดียวนะ
จัดกันไปแบบหนักๆเลยค่ะทุกคนอืม
อันนี้ยังไม่มา
ต่ออะไรก่อนเร็วในร้านเหรอส้มลงมา
ในร้านก่อนเลยส้ม
ค่ะ
อืมมาก่อนเร็ว
ยังยังเขายังไม่ถึง ในร้านตัดไปก่อน
ข้าวต้มหมึกเด็ดแล้วเหลารวมสองไม่ไข่หนึ่ง
ๆอืม
อ่า
หมึกเด็ก
น้ำอีกหนึ่งถุง
ค่ะนั้นถุง อันนี้สองร้อยสี่สิบ ของน้องไว้กันไหนคะ
น้ำอะไร
อันนี้นะสองร้อยสี่สิบค่ะจ่ายเป็นอะไรจ๊ะ
เอาเหรอ
อ๋อจ่ายแล้วใช่
เกาเหลาธรรมดาไม่ค่ะ
ว้าว
ถ้าต้มหมึกเด็กเกาเหลาอะไรส้มไม่
เรียบร้อยจ้ะ
รวมสองไม่ไข่หนึ่ง
ลองดู ไม่ไข่เหรอ
แม่ก็ใส่วัตถุดิบก่อนนะคะก็จะมีปลาค่ะ
ในร้านส้มตำยำหมูใช่ป่ะ
หมึกเด็กนะ
หมึก
ชิ้นเบ้อเริ่มเลยเด็กจะกินได้ไหมนะ
<laughs> ชิ้นเบ้อเร่อเลย กุ้งจ้ะทุกคน ไข่นี่ ไข่ก็ขายดีนะ
ปลาเด็ก รวมหอยตัวใหญ่
หอยอ้าวหอย ปลาหมึกเขาไปเติมปลาหมึก
อันไหนไม่มีไข่ อ่าเอาหอยไปสามตัว ไม่มีไข่หอยสองตัว เป็นใบไอ้นี่ไม่มีอาการมันอะ
ว้าว
แต่ย่างทำในร้านก่อนเปล่า
อืม
ใส่ถุงก่อนนะ
ใส่ถุงมีอะไร
ขอข้าวสองถุงแล้วก็เกาเหลารวม
ข้าวสองถุง
ข้าวสองถุงเกาเหลารวม
มาแล้วมาแล้วปลาหมึก นี่ค่ะโอ้โห
ข้าวสองถุงเป็นกุ้งหอยหนึ่ง ปลาไข่หัวหนึ่ง
อะไรปลาไข่วะ
ข้าวต้มอ่ะข้าวต้มปลาไข่หัว แล้วก็ข้าวต้มกุ้งหอย
อันนั้นคือเป็นหม้อหัวปลานะคะ
หัวเนื้อไข่
อ๋
ใช่ป่ะ
ได้ค่ะ
แล้วก็อะไร หัวเนื้อไข่กับอะไร
กุ้งหอย
กุ้งหอย
ก็หัวเนื้อไข่
แล้วก็ทำเกาเหลารวมมาด้วยอยู่ในเซตเดียวกัน
คิวยาวมากๆเลยนะคะ
ปลาไข่หัว หอยนะ
เกาเหลารวมอยู่ในเซตเดียวกัน
ไปเลย อะไรเกาเหลารวม
รวมด้วย
เอาน้ำใส่ข้าวอีกหน่อยเพนมันแน่น ไม่
ลุงเกาเหลาอะไรคะ ค่ะกำลังทำเลยค่ะเดี๋ยวขอตรงนี้แหละค่ะ เกาเหลารวมเสร็จแล้วก็เกาเหลากุ้งหมึกหอย
มาเลยลงมาเลย เลย น้ำน้ำข้าวต้มมียัง
ยังไม่มีอะไรเลยน้ำข้าวต้มสองน้ำเกาเหลาสอง
มาดูน้ำซุปกันนะคะ
นี่น้ำอะไร นี่น้ำอะไร อ่ะ กุ้งหอยเจ็ดสิบ เจ็ดสิบค่ะ
รวมทุกอย่างแต่ปลากุ้งหอย
เกาเหลานะเอาเกาเหลาอย่างเดียวร้อยหนึ่งกุ้งหอยหมึก ร้อยหนึ่ง
จ้าพี่แอร์ขอน้ำจิ้มหน่อยจ้า
นะคะ
โป้งโป้งโป้ง
ก่อนนะคะ นะคะ
ปลากุ้งหอย
ปลากุ้งหอยกับรวมทุกอย่าง
นี่ของหนูใช่ไหมจ๊ะ
คุณมิ้นอยู่ไหมคะคุณมิ้นคุณมิ้นยังไม่มา ค่ะมาแล้วค่ะ
นี่ก็รวมหมดเลยนะแม่นะ
ร้อยสิบบาท
หอยตัวใหญ่
หอยนี่ ข้าวต้มข้าวต้มอะไรขายดีสุดนะคะแม่รวมเหรอคะ รวม
ชอบกินรวม
อ๋อ
รวมที่นี่ขายไม่แพง
ค่ะแม่ รวมอะไรหกสิบเองอะรวมอะ
อะไรนะคะ
เจ็ดสิบเออรวมเจ็ดสิบนะคะ
ถ้ามีหอยอย่างนี้เจ็ดสิบ
ค่ะ กุ้งค่ะ
ยังไม่ถึงนะคะแป๊บหนึ่งค่ะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งยังไม่ถึงเลยค่ะแป๊บหนึ่งจะถึงแล้วจะถึง
เครื่องแน่น
เครื่องแน่นๆเลยนะคะ
แล้วเนี่ยคิวนี้แหละ
เนี่ยของพี่
ทุกคนค่ะ
อันนี้ทำแล้ว
เขา
อันนี้ทำแล้วของพี่พอดีเลยปลาปลาไข่ใช่ไหมเนี่ยค่ะ
นี่ น่ากินมาก
ได้แล้วจ้ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะ
อะไรจ๊ะไข่
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะนี่โมสั่งเป็นรวมนะคะทุกคนจะโมจะแบบว่าทึ่งมากเลยคือเขาใช้แบบชิ้นใหญ่ๆงั้นเลยนะดูปลาหมึกดิทุกคน ชิ้นใหญ่มากกุ้งตัวเบ้อเร่อเลย คือที่นี่แบบเน้นของดีนะจ๊ะนี่ ของดีของใหญ่เขาบอกว่าถ้าไม่ใหญ่มันจะไม่สวยนะคะดูหอยดิโอ้โห นี่ค่ะ ให้มาไม่น้อยเลยนะทุกคนแล้วดูชิ้นปลาดินี่ ชิ้นปลาค่ะ ไข่ปลา อันนี้เป็นปลาอินทรีนะคะไข่ปลาอินทรีนะนี่ค่ะ โมสั่งเป็นรวมมาเลยนะเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะว่า รสชาติจะเป็นยังไงนะคะยังไม่ปรุงนะ อ่า กินข้าวต้มตอนเย็นๆร้อนๆนะคะเข้ากันที่สุดเลยค่ะทุกคน นี่สีน้ำซุปนะคะ อืม น้ำซุปรสชาติเชงๆนัวๆนะคะแล้วก็มีกลิ่นหอมของปลาค่ะเราสามารถเติมได้เลยนะเดี๋ยวโมจะขอปรุงพริกไทยค่ะเพราะว่าเวลากินข้าวต้มเนี่ยโมชอบมีความแบบเผ็ดร้อนนะคะ แล้วก็พริกค่ะ นี่เราสามารถปรุงตามที่เราชอบได้เลยนะน้ำปลาอยู่ไหนอะอ๋อ นี่น้ำปลาค่ะ อ่า มาใกล้ๆเลยค่ะ โอ้ น่ากินมาก อืม มาที่นี่นะคะก็ต้องขอกินปลาก่อนค่ะเป็นปลาช่อนทะเลนะนี่ค่ะ
ครั้งแรกมั้งเออ
เออครั้งแรกเลยที่กินปลาช่อนทะเล อืม ไม่มีก้างเลย อืม อืม นุ่มมากชิ้นใหญ่มาก เสียงอาจจะเบาไปนิดนึงนะคะเพราะว่าโมไม่ได้เอาไมค์มาต้องขออภัยด้วยค่ะนี่ ไข่ปลา อืม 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 ไข่ปลาแน่นมากค่ะทุกคนค่ะ ชอบมาก ข้าวนุ่มกำลังดีนะคะ ก็คือว่าไม่ไม่เละอะค่ะ เป็นข้าวแบบเป็นเม็ดๆเลย ขอปลาหมึกเลยค่ะ ชิ้นเบ้อเร่อเลย
เด็กก็ช้อนหนึ่ง
ใหญ่กว่าช้อนอีกอะ <laughs> อืม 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 โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้โมขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย